สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้านะครับที่ผมจะมาพูดถึงฟังก์ชันและฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับสั้นๆเกี่ยวกับเจ้าตัว HUAWEI MatePad Pro สิบเอ็ด นะครับโดยอันนี้นะฮะจะเกี่ยวกับในส่วนของตัวการแก้ไขรูปภาพนะครับโดยในส่วนของตัวการแก้ไขรูปภาพผมใช้ปากกานะครับเข้ามานะฮะยกตัวอย่างเช่นผมมีรูปแมวรูปนี้อยู่นะครับแล้วมันจะมีบางส่วนเช่นผมถ่ายเนี่ยมันติดในส่วนของตัวสายชาร์จโทรศัพท์ที่ผมชาร์จโทรศัพท์บนที่นอนมาอยู่บนหน้าจอด้วยนะครับแล้วเราอยากจะทำการแก้ไขลบในส่วนของตัวนี้ออกไปนะครับเราสามารถทำได้ง่ายผ่านเจ้าตัวแอป Gallery นะครับบนตัวเครื่องได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปโหลดแอปพลิเคชันมาแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ย้ายตัวบันทึกหน้าจอตัวนี้ก่อนนะครับวิธีการนะครับขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะฮะเมื่อเราเปิดรูปที่เราต้องการมานะครับให้เราแตะที่สัญลักษณ์แก้ไขมุมบนขวาตรงนี้นะครับนี่ฮะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้มาเลือกเครื่องมือคำว่าเพิ่มเติม นะครับเลือกเครื่องมือเพิ่มเติมตรงนี้นะฮะแล้วมันก็จะมี เมนูขึ้นมาหลายเมนูเลยนะครับนี่ฮะก็มีในส่วนตัวระบายสีมีเบลอมีกรอบมีสติกเกอร์มีโมเสกมีลบมีภาพวาด ลายเส้นแล้วก็มีป้ายแท็กอะไรเงี้ยฮะป้ายกำกับอะไรเงี้ยแต่ฟังก์ชันที่เราจะใช้เราจะใช้คำว่าลบนะครับเราแตะเข้าไปก็ลบเลย หลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าเราต้องการใช้ยางลบไซส์ไหนนะครับผมใช้ไซส์นี้ละกันนะครับหลังจากนั้นก็ลากไปบริเวณที่เราต้องการเลย นะฮะลากไปเลยฮะ เนี่ยเขาก็จะทำการลบให้เราได้เลยนะครับถ้ามันไม่เนียนเนี่ยเราก็ลองมาปรับแก้ไขหรือว่าก็ลองระบาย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 ปรับดูนะจนเราคิดว่าโอเคหรือว่าพอใจแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็กดเซฟแค่นี้เองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วง่ายมากๆเลยนะครับอันนี้ก็ให้ดูกันนะฮะ อันนี้คือในเรื่องของตัวฟังก์ชันที่ใส่เข้ามาใน MatePad Pro สิบเอ็ด ด้วยนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้นะเคยใส่มาในตัวของตัว พี ห้าสิบ Series รวมถึง Nova เก้า นะครับตัวนี้มาใส่มาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวผมลองย้อนกลับให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับย้อนกลับนะฮะ เห็นได้ว่ามันจะมีสายชาร์จแบบนี้นะครับเราเลือกยางลบนะครับแล้วก็ลากเส้น ตามมาเลยสุดเลยปุ๊บแล้วรอสักครู่เดียวนะฮะ เอ ไอ เขาจะลบเลยถ้าเราโอเคแล้วนะครับเราก็ติ๊กถูก ปุ๊บแบบนี้นะครับมันก็จะบันทึกนะหลังจากนั้นเสร็จเราก็สามารถที่จะกดบันทึกไปได้เลยนะครับหรือเราจะกดเปรียบเทียบก่อนก็ได้มุมล่างซ้ายเปรียบเทียบให้ดู before นะ before คือมีสายชาร์จอยู่นะครับ after ไม่มี before after ไม่มีหลังจากนั้นกดบันทึกบันทึกเนี่ยมันจะมันจะมีให้เราเลือกสองแบบนะครับก็คือแทนที่ต้นฉบับกับบันทึกใหม่ผมจะแทนที่ต้นฉบับไปเลยครับอันนี้ผมไม่ต้องการแล้วไม่ต้องมีหลายรูปแล้วก็กดบันทึกแค่นี้เองเสร็จสิ้นแล้วนะครับอันนี้ง่ายๆคราวนี้เรามาดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้ก็จะมีสายไฟอยู่นะสายชาร์จอยู่นะฮะผมลองแก้ไขดูอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นกดเพิ่มเติมเลือกคำว่าลบนะแล้วก็ผมขออนุญาตเลือกหัวนี้เหมือนเดิมนะฮะ เส้นใหญ่หน่อยแล้วก็ลบเลยปุ๊บรอสักครู่หนึ่งนะฮะถ้ามันยังไม่โอเคมันยังไม่เนียนแล้วก็ปรับ วาดทีละใบ นะจนได้ในส่วนของตัว ขนาดหรือว่าในส่วนของตัวที่เราพอใจแล้วเราก็โอเคนะครับอ่ะ ประมาณนี้ผมว่าผมโอเคแล้วนะครับหรือใครไม่โอเคก็ปรับได้ครับตามที่เราต้องการเลยนะฮะอย่าปรับจนเราพอใจหลังจากนั้นเสร็จก็ติ๊กถูกปุ๊บนะแล้วก็เปรียบเทียบดู before after เราก็กดบันทึกถ้าเราพอใจถ้าเราไม่พอใจเราก็ทำการ ถ้าเราไม่พอใจนะครับเราก็ทำการแก้ไขใหม่ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับอันนี้คือฟังก์ชันง่ายๆมากเลยนะครับที่อยู่ในตัวแท็บเล็ตผมมีอีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรูปภรรยาผมบ้างนะครับให้ดูนะฮะอันนี้เป็นรูปแก้ไขรูปนี้ดีกว่าง่ายกว่านะครับรูปนี้ผมลืมบอกไปสองรูปนี้มาจากกล้องนะครับเป็นกล้อง Canon อ่าไม่ใช่กล้อง Canon สิมาจากกล้องดิจิตอลนะครับ Sony เอ หกพันสี่ นะไฟล์ภาพจะละเอียดมากนะครับแล้วก็อันนี้จะมาจาก พี ห้าสิบ Pro นะครับมันจะมีคนอยู่ด้านหลังนะยืนอยู่แบบนี้นี่เขาถ่ายรูปอยู่ผมจะลบคนด้านหลังออกไปนะครับก็วิธีการเหมือนเดิมนะฮะเราแตะแก้ไขนะครับแล้วก็เลือกเพิ่มเติมเลือกลบนะครับหลังจากนั้นเสร็จผมจะใช้สองนิ้วขยายขึ้นมานะครับนี่ฮะเอาเป็นสองคนนี้ก่อนที่ยืนมาก่อนนะฮะปึ๊บ ลบไปเลย นี่ฮะคนลบคนไปก่อนเลยนะฮะลากไปไว้ในอาการนะครับอ่ะโอเคแล้วอ่ะคนนี้คนผู้หญิงคนนี้อีกนะฮะผมก็ลบไปเลยลากลบไป ระบายระบายไปเลยนะฮะโอ้ใช้ปากกาด้วยเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะไม่ต้องใช้นิ้วแล้วนะครับนี่ฮะปึ๊บลบไปนะฮะอ่ะเท้ายังอยู่นิดนึงลบไปเลยเท้าตรงนี้นิดนึงนะฮะลบไปเลยนะฮะอ่ะเสร็จใบไม้ลบไปด้วยนะครับอ่ะถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วเราก็ลองมาดูนะครับผมลองซูมออกมาดูนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมมันก็เนียนปกติแล้วเรารู้สึกว่าโอเคแล้วหรือถ้าไม่โอเคก็แก้ไขไปเรื่อยส่วนตัวผมคิดว่ามันโอเคแล้วก็ติ๊กถูก นะติ๊กถูกตัวนี้กดในส่วนตัวเปรียบเทียบให้ดู before after เนี่ยมีคนอยู่ข้างหลังหายไปทันตาเห็นเลยแล้วก็กดบันทึกนะครับแทนที่ต้นฉบับเท่านี้เองนะครับก็คือเป็นอันง่ายมากๆเลยนะครับก็เป็นฟังก์ชันดีๆนะครับที่อยู่ในส่วนของตัว MatePad Pro สิบเอ็ด ด้วยนะครับก็ก่อนหน้านี้อยู่ในสมาร์ทโฟนอย่าง พี ห้าสิบ Series แล้วก็ Nova เก้า Series นะครับตัวแท็บเล็ตก็สามารถทำได้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะฮะแล้วก็มาใช้ตัวนี้แก้ไขได้ด้วยนะครับแล้วก็มาแก้ไขบนหน้าจอใหญ่บนแท็บเล็ตขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วความคมชัดสูงรวมถึงใช้ปากการ่วมด้วยได้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะฮะก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ